ใครหิวกันบ้างคะพาไปกินร้านดังระดับตำนานจากปักกิ่งมาเปิดสาขาแรกในไทยแล้วคือร้าน jindingxuan นั่นเองค่ะสไตล์กวางตุ้งเสฉวนที่มีสาขาในจีนถึง ยี่สิบกว่าสาขาบรรยากาศร้านทำถึงสะอาดสะอาดโปรโมชั่นสุดคุ้มให้เลือกทานกันด้วยค่ะคือเมนูที่ตำสั่งมาทั้งหมดในวันนี้จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมเลยเมนูสดชื่นสดชื่นอย่างมะม่วงสมูทตี้แล้วก็ชามะนาวมีปาท่องโก๋ไซส์ยักษ์ที่เสิร์ฟมาพร้อมตะกร้าแบบนี้บอกเลยเกือบครึ่งเมตรกรอบสุดๆและที่สำคัญเขามีบริการตัดให้ด้วยเครื่องเคียงอย่างนมข้นแล้วก็ผักกาดดองเปิดโลกมากทานปาท่องโก๋กับผักกาดกรอบดีหรือว่าใครชอบนมข้นนะคะ ก็จัดไปเลยค่ะจัดเมนูยอดฮิตอย่างไก่ผัดพริกเสฉวนเสิร์ฟมาเป็นกระด้งแบบนี้เลยเนื้อสะโพกที่คัดพริกกับพริกเสฉวนแล้วก็มันฝรั่งบะหมี่ตั้นต้นสไตล์เสฉวนที่เสิร์ฟมาแบบนี้เลยมีและ top มาด้วยหมูสับแบบนี้เลยค่ะยังสั่งก๋วยเตี๋ยวส่วนล่าฝนสไตล์เสฉวนแบบเลยว่าเส้นดึบสุดๆก็ยังสั่งก๋วยเตี๋ยวหลอดสไตล์กวางตุ้งที่ตัวก๋วยเตี๋ยวนะคะจะเป็นสีแดงแบบก๋วยเตี๋ยวบอลที่เลิศมากเพราะมีหลาย texture สุดๆนะคะจะเป็นแป้งหนึบๆข้างในจะเป็นกุ้งทอดกรอบว่าจานนี้มีบ้อยังสั่งก้าเก่ากุ้งที่เสิร์ฟมาเป็นกระเช้าแบบนี้เลยแน่นๆไปเลยค่ะที่เมนูสุดโปรดอย่างขนมจีบกุ้งของเขาเลยค่ะ จีบกุ้งคำโตที่บอกเลยไส้ไปด้วยหมูและกุ้งแบบนี้เลยอาหารที่ร้านคือออกเร็วมากร้อนๆแบบนี้เลยข้างในนะคะจะเป็นไส้ถั่วแดงแน่นๆแบบนี้แต่ซาลาเปาไส้ไข่เค็มลาวามาด้วยกันแบบร้อนๆไส้เยิ้มๆแบบนี้เลยอยากลิ้มลองอาหารจีนแท้สไตล์ปักตัวมากันเลยค่ะกันที่ jindingxuan สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นหกนั่นเองค่ะ